สวัสดีครับจากร้านของเล่น304 toys NRC นะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวตัว รถบังคับติดเครื่องเสียงนะครับ ของน้องเดียที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวนี้นะครับ ทำสีใหม่นะครับ ทั้งคันนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งมาตามแบบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาเปิดเครื่องเสียงนะครับ ก็เปิดจากใต้ท้องรถนะครับ กดตรงที่เป็นรูปโทรศัพท์แช่ไว้นะครับ
Enter to Bluetooth.
จะมีไฟขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ชื่อ Soundlight Mini นะครับบลูทูธนะเข้าไปบูตได้เลยนะครับ แล้วก็สายชาร์จก็จะมีให้2ชุดนะครับ ก็จะมีตัว ชาร์จเครื่องเสียงก็คือเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ชาร์จสำหรับรถวิ่งนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ใต้ท้องรถ มีตรงนี้อีกก้อน
แม็กกี้สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่ช้อปปิ้งอยู่ใน BC Super Center นะคะ วันนี้แม็กยีนของเรานะคะ เรามีโปรโมชั่นลดพิเศษเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราลดสูงสุด
ตัวนี้นะครับถ้าจะเสียบไฟนะครับ คือสายตรงนี้นะเอาไปเสียบไฟนะครับ
50% เลยนะคะ คุณลูกค้าลดถึง 50% เลยนะคะ สินค้าที่ร่วมโปรโมชั่นนะคะอาทิเช่นกางเกงยีนนะคะหรือว่า
อันนี้เป็นสายอะแดปเตอร์นะครับ เอาไว้เสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับอันนี้เราเอาไปจอดโชว์ได้ด้วยนะครับ
กางเกงยีนนะคะเสื้อยืดนะคะหมวกนะคะ กระเป๋าเข็มขัดถุงเท้านะคะ
เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ
วันนี้ของเราร่วมโปรลด 50% เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นยีนทรง
อันนี้เราจะซ่อนไว้ข้างในนะครับ
ขาเดฟนะคะทรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ
อันนี้เราก็เสียบไฟบ้านนะครับ
ของเราก็ร่วมโปรลด สูงสุด 50% เลยนะคะ คุ้มสุดคุ้มนะคะ เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมเนื้อผ้าอย่างดีเลยนะคะที่เรานำมาบริการในวันนี้นะคะ
นี่ครับ อันนี้จะมีไฟใต้ท้องให้ด้วยนะครับ
กางเกงยีนนะคะของทั้งคุณมีทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะสำหรับกางเกงยีนของเรานะคะลดถึง
ตัวนี้พร้อมส่งนะครับเดี๋ยว
50% เลยนะคะ สินค้าเนื้อผ้าอย่างดีเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถลองไซส์ได้นะคะ
ยังไงพรุ่งนี้จะส่งให้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนนะครับ
เรามีตั้งแต่ไซส์ 25 นะคะ จนถึงไซส์ 38 เลยนะคะสำหรับกางเกงยีนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทรง
วันนี้จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเสียบชาร์จ ตัว
ขาเดฟกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะทรง skinny นะคะของเรามีไซส์นะคะลด 50% เลยนะคะสินค้าเนื้อผ้าอย่างดีเลยนะคะ
หัวเสียบไฟระบบไฟนะครับ แต่ถ้าเราจะเปิด ไฟด้วยคือไม่ได้นะครับนอกจากว่าเราต้องจอดนะครับ
หรือว่าจะเป็นเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดเราก็ลด
แล้วเราก็เสียบ ตัวนี้ไว้โชว์ได้เลยนะครับ
50% นะคะ เป็นสินค้ารุ่นใหม่เหมือนกันนะคะที่แม็กยีนเราจัดหนักจัดเต็ม
อันนี้จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อกลับเข้ามาได้ครับที่
จัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ
ร้านของเล่น 304 toys นะครับ
ลด 50% เลยนะคะสำหรับเสื้อยืดนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อ hoodie นะคะ
0945491256 นะครับครับ วันนี้จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
หรือว่า